สวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับ
คุณอาชื่ออะไรครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ
อ่าผมชื่อพงษ์วิวัฒน์เผด็จพานครับ ตอนนี้ก็ปัจจุบันนี้อายุ หกสิบสอง ปีครับ
อืมครับ แล้วคุณอารู้จักกับวีออเซ่ได้อย่างไรครับ
อ่าคือว่า ของคุณการเขาแนะนำมาครับเพิ่งเพิ่งเราเราทำอะไรร่วมธุรกิจเมื่อก่อนทำร่วมกันตอนนี้เพิ่งเขาแนะนำว่าไอ้ตัวนี้เป็นเป็นสมุนไพรที่ว่า
อืม
ดี
ครับ
แล้วก็เห็นผลไว
ครับ
เราก็เราก็ลองลองเพราะเราชอบสมุนไพรอยู่แล้ว
อืมครับ
นะ
แล้วก่อนที่คุณอาจะทานวีออเซ่ครับก่อนทานกับหลังทานเนี่ยคุณอามีมีมีโรคประจำตัวอะไรไหมครับ
ที่โรคประจำตัวคือความดัน
ความดัน
ความดันแล้วก็มีไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไขมันในเส้นเลือดหน่อยนึงแค่แค่นั้นนะ
อ๋อไขมันในเส้นเลือด ครับ แล้ว ที่ทานวีออเซ่เข้าไปเนี่ยครับมีผลยังไงบ้างครับระหว่างก่อนทานกับหลังทานนี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เออคือว่า ไอ้ก่อนทานเราทานแต่ยาตอนนั้นน่ะก่อนที่เจอวีโอเซ่พอเราเจอวีโอเซ่ปั๊บปั๊บ
ครับ
ผมตัดสินใจอย่างหนึ่งคือว่าผมไม่ทานยาโรงพยาบาลเลย
ครับ
คือว่าเราเราใช้ใช้ตัวเราพิสูจน์เลย
ครับ
แล้วแล้วแล้วพอทานไอ้วีโอเซ่เนี่ยแล้วผมจะไม่บอกใครนะ
ครับ
ผมยังไม่บอกใครจนกว่าที่ว่าอาการเราดีขึ้นมาดีขึ้นมาขึ้นมาถึงถึงผมค่อยๆบอกแต่ละคนแต่ละคนว่าเออทานแล้วเป็นอย่างนี้สุขภาพเราเป็นอย่างนี้นะดีขึ้นอย่างนี้นะร่างกายทุกอย่างได้ส่วนการปวดเมื่อยหรือว่าปวดตามตัวอย่างนี้ที่เราพูดยกแขนไม่ขึ้นเนี่ยเราสามารถยกได้
ครับ
นะพอเราทานแล้วเราสามารถยกแขนได้และรู้สึกว่า
อืม
ไอ้ปากที่เราเคยเบี้ยวที่เราเป็นในนี้โรคไอ้เส้นสมองแตกเนี่ย
ครับ
ก็เริ่มเริ่มเริ่มอาการเริ่มดีขึ้นนะ
ครับ อืมก็คือเคยเส้นสมองแตกด้วยใช่ไหมครับ
ครับเส้นสมองแตก
แล้วพอทานเวียเซ่เข้าไปแล้วดีขึ้นดีขึ้นอย่างอาอาการเส้นสมองแตกเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ดี อาการเส้นสมองแตกคือว่า ไม่รู้ว่าแตกไงพอ พออาการที่ว่าเราตื่นตื่นขึ้นมาปั๊บตอนนี้มันปวดเมื่อยปวดขาเดินไม่ได้เหมือนกับจะล้ม เลยพอดีเพื่อนมามามารับทันไปหาโรงพยาบาลหาหมอทันครับ
ครับ อืม
อ่า
ครับแล้วตอนนี้พอทานเวียเซ่เข้าไปอาการเหล่านั้นเป็นยังไงบ้างครับ
อาการเหล่านั้นเหรอ ทุกอย่างดีขึ้นตามลำดับดีขึ้นมากด้วย
ครับ
จนจนเหมือนกับว่าเป็นปกติ
เหมือนไม่เคยเป็นเส้นสมองแตกมาเลย
เหมือนไม่เคยเป็นเลยใครใครมองหาว่าเฮ้ยไม่เห็นเป็นอะไรเลยแต่ที่ไหนได้
อ่า
เราเราเราแค่ว่าร่างกายเราแข็งแรงแล้วเพราะว่าเราทานตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ครับอืม
ตัวนี้เพียงแค่กระปุกเดียวนะครับที่ผมทานเนี่ย
เห็นผลเลยใช่ไหมครับ
ได้เห็นผลเลยเพราะว่าช่วงตอนที่เราเป็นตอนนั้นน่ะผมทานช่วงก่อนนอนสองเม็ด
ครับ ครับ
แล้วก็ ตอนเช้าสองเม็ด
ครับ
อ่าแต่แต่แต่ถ้าจะหายเร็วนะเราต้อง ต้องอะไรเขาเรียกว่า ห้ามห้ามห้ามของแสลงของเราหน่อยนึงก็จะหายไวครับต้องทานด้วยน้ำอุ่นด้วยนะ
ห้ามของแสลงด้วย ครับ ครับ
ครับ
ครับ ก็นี่นะครับคือคุณพงษ์นะครับ มีอาการเป็นเส้นสมองแตก
แต่ครับ
นะครับ เป็นอัมพาตครึ่งครึ่งซีกเลยนะครับ
ขึ้นซี่ ใช่ใช่
ทานเวียเซ่ไปหนึ่งกระปุกนะครับตอนนี้ดูไม่ออกเลยครับว่าเคยเส้นสมองแตกมาก่อนนะครับทานเวียเซ่ไปหนึ่งกระปุกใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ หนึ่งกระปุกครับ
นะครับ ก็ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ พอหายเนี่ยรู้สึกรู้สึกยังไงบ้างครับที่ที่หาย
มันก็มันเหมือนกับได้ชีวิตใหม่นะฮะได้ชีวิตใหม่จริงๆเลยแล้วว่าโอ้ยเราตอนแรกตอนแรกที่ผมเป็นใหม่ๆนะ
อ่าครับ
ทุกอย่างนะ เราเรานอนบนเตียงทุกอย่างเลยนะเหมือนกับว่าไม่เหลืออะไรแล้ว
ครับ
คิดว่าจะติดเตียงแล้ว
ครับอืม
อ่า ไอของทุกอย่างในบ้านอ่ะ ผมบริจาคเขาหมดเลย
ครับ
คือแค่ว่าเราไม่ต้องการอะไรแล้วอ่ะ
ครับอืม
เออ ตอนนี้พอเรามาแข็งแรงขึ้นมาตอนนี้ก็เราเราก็ได้ไอ้ตัวนี้อีกทีนึงที่เราจะต้อง
อืม
มีรายได้ตัวตัวนี้ด้วยนะครับอ่า
ครับ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณคุณพงษ์มากๆนะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ